บันไดผุนะ ค่อยๆนะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ ค่อยๆเดินเนี่ย ค่อยๆเดินนะไม่ต้องรีบนะ
จ้ะ
ค่อยๆลง ค่อยๆลงมาไม่ต้องรีบนะ ไหนอีกคน
อยู่ข้างบน
ของผมลงกันมากับอาจารย์โอเล่ก็ไม่ได้ใช้ไฟอ่ะเข้ามืดๆเลย
ใช่ถ้าเป็น ผู้ชายเป็นอะไรแบบเข้ามาแบบสำรวจได้ไม่เปิดไฟ
ผมจะพาไปสู่ถ้ำเลย
จ้ะเดี๋ยวจะต้อง
โถงใหญ่เลย
ขอเวลาเป็นจุดๆเป็นบางช่วง
ไม่นานแล้วไม่ต้องรีบนะ
คือ ไม่ต้องเดินแล้วก็ถ่าย เดินช้าๆนู่นข้างบนโรงแรมสวยเลยเนี่ย เออ ถ้ามีไฟอยู่ก็สบาย
เนี่ยบันไดมีเป็นช่วงๆ
จะ อย่างนั้นแหละถ้าเกิดตรงไอ้นี่อะไรขึ้นมาแล้วมันปีนยาก น้ำหยด ไป
ไม่ต้องรีบนะค่อยๆ
อ่า
ตรงไหม
เข้าน้ำมานี่มันลงแรง
อาจารย์ท่านมาเยอะ30-40 คน
ค่ะ
มีตั้งสองคนปิดหน้า ค่อยๆนะ มันจะลื่นนะ
ไม่ต้องแค่นั่นงั้นพอ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แค่มา ตรงนี้
เดี๋ยวตรงนี้ ก้าวมาได้ไหมมาเดี๋ยวผมดึงแขนขึ้นเนี่ย
นี่ขึ้นได้ไหม
นี่มันลื่นนะ
นี่ขึ้นนะ
มาตรงนี้แหละ เดินขึ้นมาเหยียบนี่เลย
มันถึง มันบันมันต้องขึ้นได้มันเราขึ้นไม่ได้
อย่าขึ้นนะตรงนั้นมันลื่นมันน้ำ
ตรงนี้มัน เหมือนกับ นรกเราต้องผ่านนรกก่อน
เนี่ย ดึงแขนขึ้น แรง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมไม่มีบุญปัญญาตรงนี้เลย
ดึงแขน
มา
แล้วตรงนี้ก็จะ ลงยากอีกหน่อย
ยังไม่ได้กดหยุด
มาฝั่งนี้นะเนี่ยมาขึ้นฝั่งเนี้ยมันจะง่ายหน่อย
ยังไม่ได้กดหยุด
นั่นมันลื่น
กดหยุดยังไม่
แต่ฝั่งง่ายๆ
มาเอา ไฟฉายมาให้แม่
มาฝั่งง่ายๆ
ขอมือเลย เดี๋ยวนะคะ
ครับผม ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ถ้ารีบเดี๋ยวพลาดแล้วมันไม่คุ้มเลยนะ
เดี๋ยวลื่นนะลูก
เจ็บไม่คุ้ม เนี่ยมันจะเดินยาก
ไปน้องแนนลงไปก่อนลงไปก่อน ถึงได้เอาน้ำมาไม่ได้ไงเพราะเราถือกล้องด้วยไง
ก็หินไปหน่อยเนี่ย
เพราะเราถือกล้องด้วย
เดินตาม
น้องแนนเอาไฟฉายใส่นั้นน้องแนนเลย
ค่อยๆเกาะหินนะ
เนี่ยถ้า
รองเท้าคู่นั้นแม่เกาะอยู่นะข้างในมือว่า
อาจารย์น้ำตกมันไม่ไหลเลย
ฮะ
น้ำตกไม่ไหลใช่ไหม
ใช่ไหมตรงนี้
ไม่เห็นเนี่ย
ธรรมดาเข้ามานี่ต้องได้ยินเสียงแล้ว มันควรไม่ไหลนะ
ให้น้องแนนลงไปก่อน
ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆจับหินลง แล้วมันจะลื่นหน่อย
น้องแนน มีดีลูก
ยิ่งกว่าไปเดินทางลาบ10 กิโลอีกนะ
โอ้ยทางลาดมากกว่า
เนี่ยจะตามไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆจับหิน
น้ำ
ก็นี่จับหินนี่เลย ค่อยๆจับหินลง เหยียบ เหยียบนี่เลย
เดินทางลาบ
แล้วตอนขึ้นอีกทีจะลำบาก เอื้อมจับหินนี่เลย มันยาก
เราเดินขึ้นมามันออก
ถือนี่
ค่อยๆลงมา
ขาหลงต้องคือต้องรับ
ได้เหี่ยวดีจริงๆสุดยอดเลย ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างมา
ได้แน่เลย
สุดยอดไปเลย สุดยอดเลย ไปมิ เดินไปเลย
เอ้า
ขึ้นไปก่อน
เนี่ยตรงนี้คนละเนี่ยคนละ
ค่อยๆ
แล้วต้องดึงเชือกเนี่ยนะ
ต้องรีบ ถ้าจะมีจิตเนี่ยมันต้องตายขึ้นไป
ถ้ามากันเองขึ้นมากลับแล้ว
โอ้น้ำตกหมด
วันนี้เคยเป็นน้ำตก
เนี่ยน้ำมันจะลงมาเนี่ย นี่หมดน้ำ
แล้วมันก็จะไหลออกไปเหรอข้างนอกเหรอคะ
ไหลออกอะข้างนอกเลย
อ๋อ
คนละ
เป็นน้ำตก
ไม่ยกคนละ
ลึกไหมคะ
ลึกถ้าลึก
นี่เราต้องจับเชือกออกมา
ถึงว่าคนไม่เคยมาก็นั่นลึก
โอ้ไปอย่างนี้ดีกว่าเพื่ออะไร
เพื่อนก็ไม่เป็นไร
คิดว่าตัวเองตัวเล็กหรือไงเนี่ย
ลงถ้ำเนี่ยเพื่อน
ไม่ใช่ถ้าลงตรงนี้แม่ก็กลัวไง
อ๋อ
ถ้าลื่นแบบพา
อีก โอ้โห
นี่ถึงที่ผมเชือกขึ้นแล้ว
ว้าว สุดยอด
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โห สุดยอดเลย ต้องมีถุงมือ
เป็นหน้าผาที่แต่งไปหมด
โห
โหนขึ้นมาทีละคนนะ
จ้ะ
ทีละคนเนี่ย เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าก่อน
ใส่แล้ว
มันจะโหนขึ้นยากนะ
เยอะ ไปยังไงทีนี้
ระวังนะ
ค่อยค่อย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอ้แล้ว รูปอะไรนะ
นี่ทางที่มานะ ดูพญานาค ชัด
โอ้ใช่ใช่ใช่
สาธุชัดมากชัดมาก
แม่ถ่ายด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คืออะไรคะ
เราถ่ายวิดีโอก่อน
นี่มันหินศิลา
หินศิลา เป็นโถงใหญ่แล้ว
เหมือนเป็น ถ้ำนู้นน่ะ เหมือนเป็นแบบวงกว้างเหมือนอยู่ในถ้ำ
ถ้ำพระโพธิสัตว์
ถ้ำ ไม่ มันช้างไหม
ใช่เหรอ
ช้างอ่ะ มันมองเห็นเป็นช้างเลย
อืมอืมอืม
เนาะ
ตรงนู้นเหมือนเปรียบเลย
คล้ายๆเออ
วัดที่ไอ้โอ่งน้ำมนต์
อืม
เนี่ย อ๋อพอเราเห็นข้างหลังที่บอกว่าช้างเลยอ่ะ หินย้อยเต็มเลย
อืม นี่ก็เป็นห้องโถงใหญ่อีกห้องนึง เราเดินมาได้ประมาณกี่ เมตรแล้ว <laughs> ถึงครึ่งทางหรือยังคะ
ยัง อีกลึกเนี่ย ถ้ำนี้ลึก
500 เมตรไกลอยู่นะ
ไม่เป็นไรถ้าได้เปิดไฟขนาดนี้แล้วเอาเป็นนั่นแหละ
อืม โห ถ้ำใหญ่มาก
สวยมาก
โอ้โห
อันนั้นอะไรอ่ะ สวย
สูง เห็นทางลงมันแบบว่าเป็นทางแคบๆนึกว่าจะแบบหายใจไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างเงี้ย นรก
สวยจัง
อันนั้นเป็นก้อนหินเหรอคะ
ทำนรก
ก้อนหิน เนี่ยสวย มันคล้ายเจดีย์
คล้ายเจดีย์
เนี่ย
อืม โอ้สวยอันนี้สวย ห้องโถง โอ้ตรงนี้ใหญ่กว่าตรงนู้นอีก
ทั้งนู่นถ้ำใหญ่ๆ
อ๋อ
โถงใหญ่ โถงสวรรค์ ตรงนั้น
อื้อหือ
เราไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
เสียงน้ำหยด
มีน้ำหยด
โอ้นี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ว่า
ธรรมชาติอ่ะ
สวย
นี่งอกขึ้นมาเอง ธรรมชาติ
สวยนะเนี่ย
นี่เป็นเสือ
เสือ
รูปหัวเสือ
โอ้ใช่
เป็นรูปหัวเสือ
เสือ อันนี้เป็นรูปงูอ้าปากโอ้
อ้าปาก
ใช่
ถ่ายรูปอะไรก็ไม่ได้เลย
เป็นรูปงู เป็นรูปงูอ้าปาก
แล้วคนอื่นออกก็
งูอ้าปาก
อืม เนี่ยไป เพราะว่ากล้องน้องแนนมันมืดเห็นปะมันจะส่องอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จะประมาณนี้ สวยนะเนี่ย
มันอยู่ตรงไฟสว่าง
ตรงนี้สวยนะ โอ้ ตรงนี้สวย อันนี้เป็นน้ำ มีน้ำขัง
ครับตอนนี้ถึงจะช้าง สมัยก่อน แต่ก่อนมีน้ำเนี่ย
อ๋อ
นี่เรา
ทำไมเขาพื้นเขาเป็นริ้วแบบนี้ได้อะคะเนี่ย
นี่มีน้ำ
เคยมีน้ำอยู่ เดินดีๆนะมีน้ำนะ ไป
มันก็ ไม่ได้อะไรเลย เขาบอกว่ากดตรงแสงสว่างแล้วเป็น มองไม่เห็นหรอกเป็นเนี่ย
ไม่เขามีไฟอยู่แล้วไง โอ้ย เสียดายในกล้องไฟไม่สว่าง แต่จริงๆแล้ว ดูดิ นี่ไง เจอแล้ว
ที่อ่างน้ำมนต์เนี่ยเป็นช้างเนี่ย
ส่อง อ๋อ
น้ำมนต์อยู่ข้างบนเนี่ย
ในกล้องไม่เห็นนะ มันมืด ไฟไม่พอ
ทำไงล่ะมันถึงจะ
เป็นงวงช้าง
เปิด
ครับ
ทำไม
ให้มัน จี้ตรงเลยอะ
หมุนไงมิ คุณลุงบอกหมุน เนี่ยคุณลุงบอกหมุนนี่
อ๋อเอาจี้ตรงไปนะ
ช่วยหน่อย หมุน หมุนหัวมัน
หมุนเป็นกลมๆใช่
อันนี้ขา
อันนี้งวงเนี่ย
อืม
นี่งู
สุดยอดมาก
นี่ขา
เสียดายนะนี่มองไม่ค่อยเห็น โอ้โหน้ำมนต์ น้ำหยดลงมาเนี่ย
นี่จดมาจากข้างบนเนี่ย จดมาตามทางเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีแล้วเนี่ยไม่มีแล้วหมด
ไฟอะไรไม่ต้องจับเลย น้ำก็ยังไม่ต้องไฟเลยนี่ขวดน้ำ
เนี่ยมันโหนลงมันลงยากเลย
แล้วข้างบนนั่น ไม่มีทางไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้ว สุดแค่นี้